เรื่องที่เราโพสต์เมื่อวานเรื่อง
ค่ะ
อะไรยังไง
คอนเสิร์ต
ไม่ไปขึ้น
อ๋อ
คอนเสิร์ตห้าแซ่บ
คอนเสิร์ตก็ ก็ เออเดี๋ยวก่อน ก็ <laughs> อธิบายยังไงที่เพื่อไม่ให้กระทบใครก็คือเหมือนกับมันอาจจะไม่ได้ได้ตรงตาม
ตั้งสติตั้งสติ
condition ที่เราดีลไว้ด้วยความคอนเสิร์ตเอ่อทางผู้จัดอาจจะติดปัญหาบางประการ แล้วก็มี delay มาอะไรเงี้ย คือด้วยความถ้าสมมติทำงานกับหอมอะนะคะมันมันก็จะมีระบบ
อ่า
ว่าโอเค วันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไร deadline ต้องทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยพอด้วยความคอนเสิร์ตเลื่อน แล้วก็เปลี่ยนคอนเซปต์จากคอนเสิร์ตเป็นทอล์กโชว์
อ๋อ
เราก็รู้สึกว่ามันต้องมีการเตรียมตัวเยอะ แล้วมันก็จะมีเงื่อนไขว่าเดี๋ยววันนี้ต้องทำอย่างนี้ ขั้นตอนที่สองต้องทำอย่างนี้ พอมันมันมันเลย deadline มาอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไม่ทันแล้วก็เขาตัวทางผู้จัดเองเนี่ยก็มีปัญหาส่วนตัว
อืม
แต่แต่ไม่ได้เราคงไม่ได้บอกว่าปัญหาอะไรอะนะคะเพราะว่ามันจะผิดมารยาทก็คือเขาเองก็มีปัญหาส่วนตัว เราก็เลยรู้สึกว่า เออ มันอาจจะเกิดความไม่พร้อมสำหรับคอนเสิร์ตเนี้ย ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเรา
ยกเลิกไปเลย
เออ
ในส่วนของเราคนเดียวหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นด้วยอะคะต้นหอม
สี่แซ่บ
มันไม่ได้มีความเคลื่อนไหวจากจากทางนู้นที่ที่ชัดเจน
เพราะเขาบอกว่าผู้จัดเงียบหายไป
เหมือนก็บอกเขาเขาเลื่อนเฉยๆอะไรอย่าง
แสดงว่ารี delay นาน
มันมีความเงียบเกิดขึ้น
บอกว่าผู้จัดเงียบไปเลยไม่ได้มาดีลงานต่อเนื่องว่าจะต้องทำอะไรต่อ
มันถึง deadline ที่ที่จะต้องคุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอพอมันไม่มีความเคลื่อนไหว เราก็รู้สึกว่าอาจจะติดขัดแล้วไม่พร้อม แล้วเราก็อยากบอกทาง เอฟ ซี ที่ออสเตรเลีย เพราะเขาก็direct มาถามเรา คือยังไงเขาเองเขาก็ไม่รู้เพราะเพราะว่ามันมันเงียบมาก เราก็เลยงั้นเราแสดงตัวไปก่อนเลยว่า เออ มันมันจะไม่มีเรา แล้ว
อ๋อ
เอฟ ซี เขาจะ
ตัดสินใจยังไง
จะตัดสินใจยังไง ก็แล้วแต่เขา
อย่างเรื่องนี้หอมได้คุยกับเพื่อนๆคนอื่นที่จริงๆต้องไปกับพวกเราอีกสี่คนที่เหลือได้คุยไหม
ค่ะ จริง ๆ คุยกับหลายคนค่ะ อันนี้คุณคุณตั้มบอกให้เอ่ยชื่อคุณด้วยเพราะเขาอยากมีพื้นที่สื่อ <laughs> คุณมีตั้มมีซันนี้มีปอ มีคุณบอย
บอย
บอยเนี่ยเขาต้องกับเราอยู่แล้ว เพราะว่างานนี้เขาติดต่อเรา
อ่า
และเรามีเอื้ออารีดึงเขาให้มากับเราด้วย
อ่า เราเป็นบุญคุณแหละ
ยืนยันตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็พูด
อ่ะมีบุญคุณใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
เราเป็นบุญคุณ
พูดอย่างอื่นเดี๋ยวมันดูไม่ดีนะ คือเรามีบุญคุณกับเขา เรานึกถึงเขาก็ เออมาด้วยกันสิอย่างเงี้ยเพราะเราร้องเพลงไม่เป็น
ก็คือพ่วงมา
พ่วงมาเขาก็เลยร่วมชะตากรรมเดียวกับเรา
อ่า แล้วแต่ละคนว่ายังไงก็คือก็เหมือนเรา
เออค่ะ ก็บางคนก็บอกว่า เออเขาก็ไม่ได้ล็อกคิวแล้วนะ เพียงแต่เรารู้สึกว่าถ้าไม่หอมอยากส่งสัญญาณบอกทาง เอฟ ซี ว่ามันจะไม่มีเรานะ เพราะว่าหอมว่าเขาก็คาดหวังว่าจะเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเราโพสต์ไปมันมี feedback มาจากทางผู้จัดไหมคะหรือว่า
ก็มี feedback ค่ะ
ว่ายังไงบ้าง
ก็เอ่อคนที่เขาทำเรื่องขอ refund ตั๋ว ก็ได้โอนเงินเลย
หมายถึง
หมายถึงคนที่ต่างประเทศอะค่ะ ก็เออเหมือนกับ บางคนคือด้วยพอพอคอนเสิร์ตมันจะเล่นมิถุนาใช่ไหมคะพอมันเลื่อนไปกันยาบางคนไม่สะดวกดูเขาก็ขอทำเรื่อง refund แล้วก็จะลงขั้นตอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอก มาทาง direct หอมว่าเขายังไม่ได้เงิน refund คือเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่พอหลังจากโพสต์ไปอย่างเงี้ยแฟนคลับบอกเออเขาได้แล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เขาโอนให้อะไรอย่างเงี้ย
นอกจากแฟนคลับเขาแล้วผู้จัดเขามี
เองอ่ะก็มี
feedback ยังไงหลังจากที่เราโพสต์
ก็ ก็เขาก็ติดต่อไปทางบอยแต่ว่าของเราเขาก็ยังยังไม่ได้อ่านไลน์เหมือนเดิมแต่เขาบอกไปทางบอยแล้วก็เอ่อเคลียร์ค่าเสียหายกับเรา
เราตอนนี้เราก็จะได้คืนค่าเสียหายทั้งหมดมาจงมัดจำอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งสิ่งที่เป็นค่าใช้จ่ายเราที่เราออกไปก่อนที่เราควรจะได้รับก็คือได้รับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมันไม่ได้มีการโกงอะไรเกิดขึ้นนะคะอาจจะมี
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อาจจะมีการติดขัดเรื่องของทางฝั่งเขาแล้วเราอาจจะสื่อสารกันไม่ได้มากพอเพราะว่าตัวเขาจะยุ่งมากค่ะ
อ่า อ่าแสดงว่าพอเริ่มไปกันยาคิวเราก็ไม่ได้
คือณตอนนี้เราเราตัดสินใจว่าเราจะไม่ไปแล้วอะค่ะ
แล้วเหตุผลนะว่า
อืม
อ่าแล้วแล้ว backing track ที่เราทำมาล่ะ
เอ๊ะเราไป
ก็คือเขาจ่ายให้เราเราก็จะมอบทรัพย์สินทางปัญญาตรงนี้ให้แก่เขาแต่จะบอกว่าไหนๆมันทำแล้วจ้างงานหอมบอยอะร้องเพลงก็ได้นะคะ
อ๋อ
backing track มันทำมาแล้วแล้วมันดีมาก
อ่
อ่า
อื
า
ม
เอาไป
สักท่อนฉันจะตีเธอนะสักท่อน
อ่า
ก็ลองให้มันเต็มเพลงไปสิ
เออ
อืม
แสดงว่าตอนนี้คืออีกสี่คนยังไม่มีข้อสรุปว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้
ใช่ค่ะหอมคงตอบแทนคนอื่นไม่ได้โดยเฉพาะคุณตั้ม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 
อ่าแต่ แต่คุณตั้มนี่คืออยากไปมากหรือว่า
คุณตั้มบอกอยากไปบอกพี่ผมก็เสียดายนะผมไม่เคยผมไม่เคยไปออสเตรเลียเลยนะ
อ่า อ๋อเอาก็คือว่าอยากอยากไปเที่ยวต่างประเทศ
อยากไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็บอกตั้มก็เอาสิก็เหลือสี่แซบก็ได้จากห้าแซบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออ อ่าแล้วปออนบที่สนิทกับเราเขายังไงบ้าง
ปอหอมไม่ได้คุยเลยค่ะหอมเจอมีโอกาสเจอซานิกับตั้มเฉยๆแต่ทีเนี้ยในส่วนของการดิวศิลปินอื่นๆอาจจะต้องผู้จัดอาจจะไปดิวกันเองว่ายังมีต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนความรู้สึกเราเป็นไงบ้างแบบเซ็งไหมแบบเออ
เหมือนเหมือนเราก็ตั้งใจเต็มตัวเออ
ไม่ไม่เซ็ง ไม่เซ็งหรอกค่ะหอมเข้าใจว่าทุกคนก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างทางได้อะไรอย่างเงี้ยเอ่อณวันนั้นหอมก็แค่ขอการสื่อสารแล้วก็พอบางอย่างมันชัดเจนหอมถึงได้โพสต์เพื่อเป็นการบอกกล่าวแฟนคลับทางนู้นนะคะ
แต่พอเราโพสต์เราก็ลบอันนี้ที่เราลบนี่ก็เป็นเพราะมันมี feedback อะไรมาหรือเปล่าหรือยังไง
อ่าก็ได้ได้แล้ว
ก็คือก็คือคุยกันลงตัว
ก็ลงตัวแล้ว
คุยกันลงตัว
พอได้เงินจบ
ได้เลย
ก็ลงตัวลงตัวค่ะคือเราได้การพูดคุยที่ลงตัวแล้วแล้วก็
อ่า
เออเราก็ไม่ได้มาเพื่อจะแบบทำร้ายใครหรืออะไรอย่างงี้นะคะ
อ่า
ชัดเจนชัดเจนชัดเจน
ก็คือ win-win เราใช้ได้เป็นขึ้นแท็กเราก็ใช้ได้
backing track เราก็ให้เขาไปแล้วเออแล้วก็เขาก็เออเราก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะให้ในส่วนนี้กับเขาไปเพราะเราไม่ได้ไปร่วมงานเขานะก็ถือซะว่าเขาซื้อ backing track ไป
เสียดายมากเพราะเราหมายมั่นปั้นมือกับการร้องเพลงครั้งนี้มาก
เออเขาสุดท้ายเขาเปลี่ยนเป็นทอล์กโชว์
อ่า
อ่าคอนเซ็ปต์ก็เสียดายนะที่ความสามารถของเราถูกปิดกั้น
อาตา
เหมือนเราจะจะเกิดแต่ว่าเราถูกคุม
ฉาย
อ่
กำเนิดซะ
อ่
า
ก่อนอะไรตรงนี้
า อ่า
ทีนี้ก็ฝากบอกผู้จัดที่เป็น organize ที่เมืองไทย
เออ
ท่านอาจจะฟังเพลงดีๆมาเยอะแล้วแต่หอมเชื่อว่าความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละ
อ่า อ่า
ผิดบ้างถูกบ้างโน้ตไต่ไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ยแต่
อ่า
backing track ทำดีมาก
อ่าแสดงว่า organize ไม่ไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์เพลง
เออ
จ่าย
อ่า
ออกซิงเกิลไปเลยไหมซิงเกิลไปเลยไหม
ซิงเกิลคิดว่าเราเห็นพีคแล้วเราคิดว่าให้พีคทำดีกว่าพีคทำโอเคแล้วโอเคมาก
เออเออ อ่าแล้วคุณบอยที่เขาพูดเหมือนกับเราเขาเสียใจไหมกับการที่ไม่ได้ร่วมงานกับเรา featuring เพลง
เออคุณบอยเขาไม่มีสิทธิ์อะไรอยู่แล้วในส่วนตรงนี้นะคะแต่ว่าแค่ค่า
เออ
backing track อ่ะเขาถูกหารสองเหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> เขาคือผู้ร่วมชะตากรรมก็คือคุณบอยถ้าเขาถ้าเขาไม่มีเราอันนี้พูดก็พูดนะ
อ่ะ
เขาไม่มีทางมีงานอย่างนี้ติดต่อมาอยู่แล้วอะค่ะ
งานอินเตอร์แบบเนี้ย
ไม่มีทางนั้นไปงานต่าง
ไม่มีทางอินเตอร์แน่ๆถ้าไม่มีเรา
ไม่มีไม่มีทางใช่ค่ะก็คือเขาไม่น่าที่จะกล้าคิด
อ่า
ทวงอะไรล้ำเลิบอะไรกับเราอะค่ะหอม่คิดว่านะคะ
อา อ่าอีกเรื่องนึงค่ะคุณหอมที่เราไปเยาวราชมา
ค่ะ ค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงบ้าง
เหตุการณ์เหตุการณ์ก็คือว่าเราอ่ะจะไปร้องเพลงเปิดหมวกเราไปถ่าย YouTube ด้วยแล้วก็ร้องเพลงเปิดหมวกทำประโยชน์หน่อยอ่ะก็รับหาเงิน แต่หอมมาอยู่จังหวะที่กำลังถือกล่องกับปกป้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะวุ่นๆเรื่องการถือกล่องแล้วก็ได้ยินเสียงเลขาโวยวาย โวยวายแบบ เออแบบโวยตำรวจแบบเหมือนในละครเลยค่ะโวยวายเหมือนตลาดตรงนั้นเลยแล้วก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็ อ่าตอนหลังอะเขามาเล่าให้ฟังว่าเหมือนเขาสะพายกระเป๋าหอมแล้วก็กระเป๋าหอมมันไม่ได้รูดซิป
อ๋อ
มันก็คงเปิดยั่วมีความยั่ว
ว่า
อ่าป้าเขาก็มาเดาว่าไม่ใช่แก๊งคนไทยเท่าที่เราคุยกับตำรวจนะคะเขาบอกว่าน่าจะเป็นแก๊งเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแต่งตัวลุ่มล่ามหน่อยกระเป๋าของเขาเนี่ยที่พาดอยู่ที่ตัวมันจะมีซิปหลายอัน
อ่า
ซิปหลายอันมีผ้าพันคอผืนใหญ่เพื่อใช้ปิดแล้วก็เวลาล้วงก็จะโกยเข้ากระเป๋าทีนี้จังหวะเลขาเขาจะเช็คกระเป๋าตลอดเวลาเขาก็จะล้วงเอาของแหละล้วงปุ๊บเฮ้ยเจอมือใครอีกคนนึง
อ๋อ
<laughs> ในกระเป๋า
เออ
พบมือใครสักคนหนึ่งก็จะเป็นแบบคุณป้า
อ่า
อ่าแต่คุณป้าบอก
อ๋อ
เขาเหมือนเขาพูดไทยได้นะแบบเขาไม่ได้ทำอะไรเขาถ่ายคลิปแต่ถ่ายคลิปอะจังหวะที่พูดอะมือเพิ่งหยิบโทรศัพท์
อ่
อ๋อ
ล้วงขึ้นมาแล้วก็พฤติกรรมก็ลนลานลนลานอะไรอย่างเงี้ย
า แล้วเราจัดการยังไง
ในกระเป๋ามีมีเงินประมาณเท่าไหร่มูลค่าล้าน
อ๋อในกระเป๋า สามร้อยหรือ
โอ้โห
แต่มันถูกเก็บแบบฟูๆไง
อ่
อ๋อ
ฟูๆขึ้นมาเพราะว่าต้นหอมมีอะไรก็จะหย่อนลงในกระเป๋าอย่างเงี้ยคือความโชคดีจริงๆมันมีหลายพันแต่ความโชคดีคือแฟนคลับอะโอนตังเข้าบัญชีเราเราก็เลยเอาเงินสดเนี้ยไปหย่อนใส่กล่อง
า อ่า
ไม่งั้นอะหมาก็คืออด
เออ
อ่าเพราะว่าถ้าป้าเขาล้วงไปเขาจะเจอแบงค์พันแน่นอน
เออแล้วเรา
เอ อ
แล้วทีนี้ดำเนินการยังไงต่อ
จัดการยังไงต่อเออจัดการยังไงต่อ
คุณตำรวจก็โทรมาสอบถาม แล้วก็เออเขาก็บอกว่าเออเป็นแก๊งอย่างนี้งี้งี้ที่อาศัยอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย จัดการยังไงก็คงเป็นเรื่องของเขา
แสดงว่าเราก็ไม่ใช่รายแรก
แต่เราก็ไม่ได้มีอะไรหาย
เราไม่ใช่รายแรกค่ะพอเราเราโพสต์ไปก็จะมีคนมาเป็นว่าใช่ป้าคนนี้เคยเอาอย่างนี้อย่างนี้มีแก๊งกรีดกระเป๋าตรงนี้ระหว่างที่เราเดินมันก็จะมีป้ายเตือนตลอดว่าเออระวังล้วงกระเป๋ากรีดกระเป๋า
อ่า
แต่ของเราก็ไม่ได้หายอะไรไปไม่มีอะไรหายไป
เขาเตือน ไม่ได้อะไรไปหรอกป้ามันไม่เหลืออะไรแล้ว
แต่แต่คือตอนนี้ก็ยังจับไม่ได้อย่าง
เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะดำเนินการยังไงคือส่วนใหญ่จับคนเหล่านี้จับแล้วก็ปรับ แล้วมันก็ถูกปล่อยออกมาอะไรเงี้ย
แล้วอย่างนี้เวลาถ้าเราไปทำเราต้องรัดกุมแค่ไหนถ้าจะไปรับบริจาคอีกทีหนึ่ง
หรือไปในที่สาธารณะอย่างเงี้ย
ก็ต้องมองเลยใครใส่ชุดลุ่มล่าม ลุ่มล่ามใส่หมวกถือผ้าพันคอมาให้สังเกตไว้ก่อนอ่าอ่า
แต่งตัวเหมือนเรา
แล้วเราแต่งตัวเหมือนเรา
ลุ่มล่ามไงลุ่มล่าม
ตี ฉันจะฟ้องพรบไมไมโครโฟน
เออจ้างกาดไหมจ้างกาด
จ้างไม่ต้องถึงขนาดนั้นไม่มีตังค์จ้างการ์ดให้เขาเอาไปเถอะร้อยสองร้อยเพราะเราเจอเราก็จะหยิกนะหยิกนะอย่านะหยิกนะอะไรเงี้ยส่งสัญญาณไปก่อน
อ่ะคุณหอมอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคุณรัศมีแข
ค่ะ
เรื่องเยอะจังเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวเขาโพสต์ไงว่าเขาแบบจะหย่ากับสามีเขาเราเป็นเขาเป็นพระพี่เลี้ยงของลูก
อยู่ดีก็จะยาอยู่ดีก็จะยา
อ่าเขาโพสแล้วเขาก็ลบไ
เรา
เออเขาเขาตั้งสติได้ใช่ไหม
ง
เออ
ก็แบบอาจจะเป็นเรื่องอารมณ์อะไรเงี้ยไม่ได้คุยกันเลยแต่ว่าฟัง
อ่า
ตกใจไหมตอนเขาโพสต์น่ะพอเห็นว่า
ปัญหา ไม่ไม่ฟังปัญหามามาสักระยะนึงแล้วคือพวกรักระยะทางไกลมันก็จะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นฝั่งนู้นก็อยากให้ไปฝั่งนี้พอมันทำงานยุ่งๆอากาศร้อนนะเนาะน้ำลายก็ยืดโอ้โห
เออ
อาจจะไม่เข้าใจกัน
อ่า
อืม
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าจะต้องน่าเป็นห่วงขนาดนั้นใช่ไหม
เราไม่ได้เตือนเตือนห้าม
ยังยังไม่มี
ยังไม่มีหรือว่ายัง
โอ๊ย ฉันจะพูดเดี๋ยวงานเข้ามันอีกเนาะ
นี่ไงนี่ไง
ฉันไม่รู้ฉันไม่ได้คุย
อ๋อ
ไม่ทัน
ฉันก็
ไม่รู้
แล้ว
คืออ่าน
ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้
เราสนับสนุนเขา
เราเมื่อกี้เราเลิกลากแล้ว
เราสนับสนุนเขาหรือว่าเราห้ามเขา
อุ้ย
ให้เขาหย่าเหรอ
วิแรง
ก็ให้เขามีทางของเขาก็
เออ
อ่ะ
ดีถ้าถ้ามันไกลกันขนาดนั้นอยู่แล้วไม่มีความสุขจะหย่าก็ได้
เรารับรู้ปัญหาเขามาตลอดเราให้กำลังใจเขายังไงบ้าง
ให้กำลังใจผัวเขา
อ่ะเดี๋ยว
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่หรอกรักมันทางไกล
อ่า
ให้กำลังใจทั้งคู่แหละ
อ่ะกลัวไหมว่าเขาจะทำเหมือนที่เขาโพสต์แล้วเขาลบ
ทำก็ชีวิตเขาอยากก็แค่หย่า
เออ
อยากก็แค่หาใหม่
เออ
เออ
เราก็พร้อมปลอบประโลม
เออ
ไม่ต้องปลอบหรอกคนอย่างมันอะ
อ่ะอ่ะสุดท้ายแล้วเราไปอยู่วังเดียวกับอ้ำพัชราภาแล้ว
ค่ะ อ่า
เออเป็นยังไงบ้างออกจากกำแพงเมืองจีนไม่ได้
ไม่ได้เลยก็คือ เอ่อเห็นข่าวอ้ำนี่แหละ
อืม
อะไรวะหนังจีนชุดแล้วด้วยความเราก็ลุงหนวดวิดีโอมาก่อนแล้วก็อ่ะลองเปิดดูแป๊บหนึ่งเปิดตอนสามทุ่มปิดอีกทีตีห้า
เออ เออเราหลงอะไรในวัง
ผู้ชายเลย คนเขาชื่อหลัวซีใช่ไหมแต่แฟนคลับให้เรียกว่าหลัวเรา
เออ เออ
ก็บอกตรงนี้เลยถ้าเกิดใครอ่ะพาหลัวซีเข้ามาขอไปเป็นพิธีกรจะไม่ทำลุ่มล่ามบนเวทีมีงบเท่าไหร่มาคุยเลยขอถ่ายรูปคู่แค่นั้นเอง
อะไรค่าฟรีอ่ะ
หยุดพูดคำว่าฟรีตีปากก่อน รถมันต้องใช้น้ำมันสตาร์ทเครื่อง
แสดงว่าเข้าใจหัวอกอ้ำพัชราภาแล้ว
เข้าใจอ้ำบอกว่าเธอถ้าจบเรื่องนี้บอกนะเดี๋ยวมีเรื่องอื่นต่อ
เอ้าเหรอเออมีคุยกันด้วย
ใช่ค่ะรักเขาอืม
อ่าโอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ว่าจะฝากละคร
ละครแคนคือดีมากอย่าเพิ่งปิดกล้อง
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ